สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ทอดไส้กรอกแดงนะครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นเราก็มีพริกแห้งครับ อันนี้เดี๋ยวเรานำไปคั่วนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ หอมแดงแล้วเรานำไปเจียวนะครับ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกเราจะนำไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็มีกระเทียมดองนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ วัตถุดิบเราก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ แล้วเราก็มาคั่วพริกกันก่อนนะครับ คั่วไปจนพอเหมาะพอดีนะครับ เราก็ค่อยนำมาตำหรือไม่ก็มาปั่นกันครับ แล้วเราก็จะมาตำพริกเลยต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้ว ใครมีเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะมาซอยหอมนะครับ เพื่อที่จะนำไปเจียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมนะลงไปนะครับ เพื่อไปเจียวนะ เจียวพอเหลืองๆนะครับ อันนี้เราเจียวจนเหลืองแล้วครับ เราก็จะพอแล้วนะครับ ในส่วนของน้ำมะขามเปียกนะครับ เราก็จะนำมาแช่กับน้ำอุ่นไว้นะครับ แล้วทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้แป้งมันนะครับ ในการผสมกับน้ำจิ้มลูกชิ้นเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะคนจนละลายนะครับ ค่อยไปใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นเรานะครับ แล้วเราก็มาทำในส่วนของน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ เราก็ใส่กระเทียมดองลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวในส่วนของน้ำจิ้มลูกชิ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราคนไปสักพักหนึ่งครับ เราก็ใส่แป้งมันลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกป่นที่เราตำไว้ลงไปนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบนะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วครับสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นเรานะครับ เดี๋ยวเราก็มาทอดลูกชิ้นกันนะครับ เรานี้ได้ใช้น้ำมันทับทิมนะครับ เพราะว่าทนความร้อนได้ดีนะครับ เดี๋ยวเดือดสักพักหนึ่งเราค่อยใส่ลูกชิ้นลงไปนะ น้ำมันเดือดแล้วเราใส่ลูกชิ้นลงไปนะครับ เดี๋ยวคนไปสักพักหนึ่งนะครับ ลูกชิ้นทอดที่เราทอดไว้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ลูกชิ้นทอดพร้อมน้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ